สวัสดีครับนักศึกษายินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนในชุดวิชา 10141 วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเพื่อชีวิตครับ ซึ่งในรายวิชานี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิด ทฤษฎี กฎเกณฑ์ และพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ธรรมชาติวิทยาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์ สิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัยและโภชนาการ รวมถึงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันครับ การเรียนรู้ในชุดวิชานี้เป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์ทั้งหมด โดยเรียนทั้งหมด 15 โมดูลนะครับ โดยในแต่ละโมดูลนั้นจะประกอบไปด้วย เนื้อหา แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม และกิจกรรมประจำโมดูล ขอให้นักศึกษาเรียนรู้และทำกิจกรรมภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งมีระยะเวลาการเรียนรู้ และทำกิจกรรมภายในระยะเวลา 15 สัปดาห์ครับ โดยนักศึกษาสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านบทเรียนที่เตรียมไว้ให้ ในรูปแบบคลิปวิดีโอ อีบุ๊กเอกสารการสอน 15 หน่วย ประกอบกับการศึกษาแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม และทำกิจกรรมประจำโมดูลครับ ซึ่งคะแนนจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนแรกจะเป็นคะแนนการทำกิจกรรมทั้งหมด 30 คะแนน ส่วนที่ 2 นั้นจะเป็นคะแนนการมีส่วนร่วมกับระบบ e-learning 10 คะแนน และส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นคะแนนสอบปลายภาค 60 คะแนนครับ นอกจากนี้นักศึกษายังสามารถพบกับผู้สอนแบบเผชิญหน้า ผ่าน Microsoft Teams ตามวันและเวลาที่กำหนด เพื่อทบทวนเนื้อหาและตอบข้อสงสัยของนักศึกษาครับ การเตรียมตัวศึกษาด้วยตนเองนั้น นักศึกษาควรอ่านหนังสือ ศึกษาคลิปวิดีโอ ทำกิจกรรมประจำโมดูลอย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมง และพบผู้สอนแบบเผชิญหน้าออนไลน์ เพื่อทบทวนเนื้อหาในหน่วยต่างๆ ก็จะทำให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหามากขึ้น และทำข้อสอบได้ครับ นักศึกษามีข้อสงสัยนอกเหนือจากเวลานัดหมาย สามารถฝากข้อคำถาม หรือพูดคุยกันในช่องทางการสื่อสารที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ ทั้งในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย Facebook หรือสื่อสังคมอื่นๆครับ แล้วพบกันนะครับ